พอพี่
ไม่เคยเลย
ได้เห็นปุ๊บเนี่ย เอาละสนุกแล้วแล้วถูกด้วยเม็ด90 บาท เราใส่ปึ๋งเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๋งเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บไอ้ต้านซื่อกงเนี่ยใส่แทนยันครับ ใส่แทนยันนะ ใส่แทนยัน รู้สึกว่าจะเอาให้ติดสักข้างหนึ่งก่อนหรือว่าแต่ผมว่า
กันแตก
โอกาสมัน น้อยนิด อีกทีถ้าหินแบบเมื่อกี้ทีนี่น่าโดนเลยนะ ฮ่าไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง
อย่าลืมใส่ยัน
แต่ถ้ามันติดอ่ะก็ถือว่าดีนะพี่นะเอาจริงๆ
เตรียมตัวเลยจานแบงค์บวกของ
แต่ถ้ามันติดอ่ะถือว่าโอเคนะเอาจริงๆ เพราะว่าไม่แย่นะเอาจริงๆใช่ป่ะ
เตรียมรับแรงกระแทก
ของพี่ก็เคยติดมานะอย่ามาบูลลี่ผมนะ
หรอจ้า
ใช่แล้วจ้ะ
เลิก
อย่าพึ่ง
เกมอะไรนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
กดหนึ่ง
กดหนึ่งแล้ว
กดหนึ่ง
มันมี
จริงแล้วแหละต้องเต้นเพลงด้วย
กี่มันนะ 2 3 4 5 6 6 เม็ดใช่ไหม เอาไปงั้นอันละ3แล้วกันอันละ3แล้วกัน เผื่อมันไม่หมาน แต่ต้านซื่อกงอะผมว่าโอเคอยู่เพราะมันไม่ได้แพงแล้วมันก็ไม่ลดด้วย
แม่เสือสาวกดหนึ่ง
แล้วจะไปเอาชุดจากไหนก่อน
เจ๊หงกดสอง
ไปเอาชุดจากไหนก่อน มันไม่ค่อยมาเลยอ่ะ
ท้อเลยเจ๊หง
แล้วจะให้ผมแต่งเจ๊หง เปาคิดเอา สภาพผมแต่งเจ๊หงจะเป็นยังไงวะเนี่ย
ยิ้มด้วยชอบแหละติดใจจากพยาบาล
แค่พยาบาลผมก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว
อาโคยสู้สู้
อาโคยเดี๋ยวไปหยิบหมวกมาใส่แม่มเลย
ภาพตอนเขี่ยยังติดตา
<laughs> <laughs> อย่าไปจำดิ อย่าไปจำมันดิ เฮ้ย เขาบวก10ว่ะ เดี๋ยวชื่อขึ้นบวก8เชื่อมดิ มันต้องมี ทำไมมัน ดูหน่วงๆเนาะ
สวัสดีครับ พี่แบงค์สุดหล่อและพี่ๆทุกๆท่านครับ
เกลียดดูหน้ามันแล้ว
บวก 12มีให้เห็นวันนี้
สวัสดีครับ เอาเรื่อง
บวก7ต้องข้ามสิ
ก็ ข้ามเขาหมดข้ามไปเยอะแล้วพี่ พี่เปาหมดข้ามไปหลายใบแล้ว
ดีครับพี่มดแบงค์อยากได้ชุดแม่เสือสาว7ไป
ไปดูครับ
ละลายเงิน แอดร้านเสื้อวินเทจจังหวัดชุมพรขอพระไทยที่สนับสนุนชุดแม่เสือสาวครับ
ใช่ เฮ้ยพี่โชคมาว่ะพี่โชคมาว่ะ
ข้ามได้ทุกเวลไหม
พี่โชคสวนกระบี่ไป11แล้วว่ะ พี่โชคมาว่ะตึงอ่ะตึงอ่ะ
ไอ้นี้มันปรับเรทแล้วตั้งแต่มันลงช็อป
ก็ลองดูมันไม่ติดก็ไม่เป็นไรเอาคือพี่เปาเนี่ยแบบก็ขำ
พันกี่บ้ามีแต่คนด่า
ไม่90 บาทไม่90 บาท
ไม่ติดข้ามต้องเข้า
เขาข้ามมาเยอะพี่ แรกตอนซื้อมามันบวก8ใช่ไหมบวก8บวก8
10 เมตร900ได้ทุกเวลไหม
น่าจะจบที่160ป่ะตอนนี้มัน150ยังทำได้อยู่แต่หมดผมบอกว่าอย่างไปอย่างว่ามันต้องใช้จำนวนเขาแหละบางที
ช่วยออกค่าหินแดงสูงครับงั้นเดี๋ยวทำเสื้อกับพุทธเลย
บางทีมันอาจจะไม่ติดเลยนะ10 เมตร20 เมตรซึ่ง
โอกาสติด 0.0000001 นะ
ถ้าติดก็ไม่คุ้มครับติดก็คุ้ม โอ้ย นะ เห็นไหม นี่กะเกรงแบบ เยี่ยวปิบแล้วเมื่อกี้นะเยี่ยวปิบแล้วไปเยี่ยวมาแล้วนะ
ชิล
นี่ไปเยี่ยวแล้วเมื่อกี้นะ ถ้าชื่อขึ้นนี่ถือผมว่าหล่อเลยผมหล่อเลยจริง บวกต้านซื่อกงติด
ใส่แบบไม่คิด ขมิบด้วย
เอ้ย ขมิบเดี๋ยวหัวมันกระดกกันเลย
ย้ายห้องสิ อย่าเล่ง เต็มกางเกงแล้วเยี่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวผม ขอย้ายแนวแป๊บนึงนะ
อันนี้ 7-9 หรือ
7มันไม่ได้ไป9เนี่ย
ไปเนว8
ทีละ1ครับมันไปทีละ1นะ
เกือบปาโทรศัพท์ทิ้งละ
ใจเย็นใจเย็นนะโทโท ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งปาทิ้งอย่าเพิ่งปาทิ้ง อันนี้มันขึ้นทีละ1นะพี่นะ มันจะขึ้นทีละ1
160ยัง
โอ้ยังนะพี่บ่าว
หมอเวลไหน เสียงดังโพอัด
หมอเวลไหนหมอนี่ไง
ปิดเสียงเทปไม่ทัน
ก็นี่ไงหมอ
อ๋อ 129
ใช่ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เวลผมลำ ก็เลย
ใส่ยัน 25 หรือ 20
ไม่มันเป็นอันนี้พี่บดดูนะอันนี้คือต้านซื่อกงมันเป็นยันในตัวเว้ยพี่มันเหมือนยันจีอ่ะ เก็ตไหม
ผมก็ไม่เร่ง
เนี่ย อันนี้คือยัน อันนี้คือยันเลย เนี่ยคือใส่ช่องยันเลยเนี่ย เข้าใจยัง ต้านซื่อกงมันจะเป็นแบบนี้พี่มันมีหน้าที่ที่แบบการแตก นะ
อ
เออเป็นแบบการแตกเหมือนเราบวกสด
กดเลยติด
เหมือนเราบวกสดการแตกเฉยๆอะเอาง่ายๆเหมือนคล้ายๆยันจีอะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ถ้าไม่ติดเลยมาเอาข้ามที่ผม
ฮะเอาข้ามเพิ่มอีกเหรอ โอ้ว่าข้ามนี่เหงื่อผมแตกเลยนะ จริงๆ ถ้าข้ามนี่เหงื่อผมแตกเลยนะ
ให้ได้8แล้วข้าม
อุ้ยมันยาก
จำร้านกลางเมืองได้ไหม ใช้ตอนบวก5บวก6กรัมขีดล่างลังดี
มันยากนะ
ชุดดาบขายไปแล้ว
จริงว่าโคตรตึง กำไรท่วมแล้วนะ
เอาจริงดิ
กำไรท่วม ต้าเหลือ2 เม็ดเองพี่ อ่า ก็เดี๋ยวเอาต้านให้หมดใช่ไหม ใช่ไหมพี่เปาเอาต้านให้หมดแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเอาข้ามมา
พอดีไง9 ถึง 10ใช่ มาเอาแนว15นะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยววิ่งกลับไปเอา
เก็บต้านไว้เชื่อผม55
พี่อย่าไปเถียงเจ้าของเงินดิ หินแม่งไม่สวยเลยอ่ะหินแม่งแบบลงแบบนะ
ราคาเท่าข้ามน่าใช้ข้ามมากกว่า คนไทยด้วยกันอย่าไปยอม ข้ามเลยใจมาขนาดนี้
ข้ามแน่ๆครับเดี๋ยวข้ามอยู่แล้วข้ามอยู่แล้วเดี๋ยวข้ามเกาะด้วยเดี๋ยวข้ามเกาะด้วย ขึ้นชื่อดิวะเย็ดแม่ไปแล้วย้าย20กับ15เหมือนเดิมดีกว่าไม่ได้
ราคาเท่าข้ามเลยนะ
มาไม่ได้ มาไม่ได้วะมาไม่ได้วะต้านซื่ออย่าไปหาซื้อนะทุกคน <laughs> อย่าไปหาซื้อนะพี่นะ ต้านซื่ออย่าไปหาซื้อนะครับผม
เกมหมา
หมานะ หมานะ
5,556 เกมดีคุณภาพไม่มี เอาของหมาหมามากินคนเล่น เอาเรื่อง
เชื่อผมยังอ่ะ เชื่อผมยังอ่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าของเงิน
จะข้ามไรจานเห็นยันข้ามแล้วไม่ไปอาบน้ำละ มีแต่เกมตะภาพ ปุยเข้าตัวผมเลย555ต้าซื่อกงไม่ลงไม่เพิ่ม เอามาทำไมเยอะแยะ
ฮันแน่
ใบเดียวก็รู้เรื่องละ
ฮันแน่ ฮันแน่
ชุดเดียวกะ ละ
ฮันแน่ ตาเอ๋ เฮ้ยกดดาวแล้ว ชื่อขึ้นไหม เรียบร้อยศูนย์ เฮ้ยมาว่ะ เย็ดลูก
12
เย็ดลูก
12